โลกปัจจุบันค่ะก็เปลี่ยนไปเร็วมาก รวมทั้งสถานการณ์โควิดที่เข้ามาเราก็ไม่ได้ทันตั้งตัว นั้นถ้าเราเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอด เราก็จะสามารถรับมือได้กับทุกสถานการณ์ค่ะ ดร.มิวนะคะพรทิพากรุดลอยมาเป็นนักลงทุนในด้านของอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ซึ่งเราก็จะเป็นรูปแบบของการจดทะเบียนที่เป็นบริษัทนะคะ แล้วก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องของอพาร์ตเมนต์ให้กับนักลงทุน เรียนทางด้านวิศวะมาค่ะ ในส่วนของปริญญาตรีนะคะ แล้วก็จะเป็นของปริญญาโทเป็นบริหาร ส่วนการตลาดก็จะเป็นปริญญาเอก พอจบมาก็ได้ทำงานที่ตรงกับที่เรียนมาพอดีก็คือทางวิศวะ แล้วก็หลังจากทำงานประมาณสักปีกว่าก็เปิดธุรกิจเป็นของตัวเอง เราก็จะนำเข้าเกี่ยวกับระบบกรองของโรงงานอุตสาหกรรมสำหรับกรองเป็นพวกเกี่ยวกับของเหลวอย่างเช่นน้ำมันพืชน้ำปลาค่ะหรืออุตสาหกรรมรถยนต์ที่สมมุติเราเห็นสีรถยนต์เป็นสีดำสีขาวอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะต้องมีการกรองในส่วนของฝุ่นก่อนที่จะพ่นสีรถยนต์ ในส่วนของตัวธุรกิจที่ทำนะคะ เนื่องจากว่าพอมันมีกำไรต่อเนื่องมาตลอดตรงส่วนของผลกำไรก็เลยนำมาลงทุนในเรื่องของตัวสินทรัพย์ที่มันเป็นเหมือน passive income ก็เลยมองมาเป็นอพาร์ตเมนต์ของนักศึกษา โครงการที่มีอยู่จะมีทั้งหมด 16 อาคาร ขายไปแล้ว 13 ค่ะ อันนี้คือที่เหลืออยู่ 16 อาคารก็ประมาณ 1,600 ห้อง ซึ่งหลักๆอะค่ะก็จะเลือกลงทุนที่เป็นหอพักของนักศึกษา เนื่องจากในส่วนของนักศึกษาเอง เวลาที่มาเรียนนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงของโควิดต้องมาทำเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมค่ะที่มหาลัย ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ในเรื่องของสัญญาเช่า น้องก็จะมีสัญญาเช่าขั้นต่ำอยู่ที่ 1 ปี ก็จะค่อนข้างได้นานกว่าที่เป็นลักษณะของคนทำงาน ในส่วนของอพาร์ตเมนต์ทำมาเป็นปีที่ 12 แล้วก็สัมผัสกับน้องๆมาตลอด ก็จะทราบว่าน้องๆชอบอะไรบ้าง พอเป็นลักษณะนี้ปุ๊บเราก็ปรับในเรื่องของรูปแบบของอพาร์ตเมนต์เราให้ทันสมัย แล้วก็ตรงตามความต้องการน้องมากที่สุดสำหรับตัวของอพาร์ตเมนต์ล่าสุดที่ทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือชื่อแคคตัสค่ะมี 2 อาคาร ก็จะแปลว่ากระบองเพชร ซึ่งมันก็จะมีภาพให้น้องๆจดจำง่าย แล้วมันก็จะสร้างความแตกต่าง นอกจากจะไว้สำหรับพักอาศัยอย่างเดียว นักศึกษาก็เป็นคนรุ่นใหม่ด้วยค่ะน้องก็จะมีการถ่ายรูปโพสต์ภาพค่ะมีไลฟ์สไตล์มีการโพสต์สินค้าหรือว่าการทำสินค้าออนไลน์ต่างๆมีห้องสมุดแล้วก็สามารถที่จะเป็นสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆได้ด้วยค่ะ สำหรับโครงการก่อนหน้าของแคคตัสค่ะก็จะเป็นชื่อ Forest and the Wood จุดเด่นก็คือล็อบบี้เหมือนกัน ซึ่งล็อบบี้เนี่ยจะเป็น 2 ชั้นค่ะ แล้วก็มีต้นไม้เลยค่ะ เอาเข้าไปไว้ในส่วนของล็อบบี้ก็จะสร้างความแตกต่างให้กับน้องๆที่มาพักอาศัยค่ะ ตัวอพาร์ตเมนต์ที่ทำอยู่ในปัจจุบันนะคะมีทั้ง2รูปแบบเลยค่ะก็คือเราทำสำหรับปล่อยเช่าให้กับนักศึกษาระหว่างที่เราปล่อยเช่าไปนะคะแล้วก็มีลงในเรื่องของการขายด้วยค่ะก็คือขายทั้งอพาร์ตเมนต์เลยให้กับนักลงทุนที่ต้องการจะลดความเสี่ยงต่างๆในเรื่องของการเลือกซื้อที่ดินค่ะในเรื่องที่จะต้องดีลกับผู้รับเหมาต่างๆปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นรวมไปจนถึงสร้างเสร็จแล้วก็จะกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการหาผู้เช่านั้นตรงนี้ค่ะก็จะสามารถซื้อลงทุนไปเลยทั้งตึกนั้นแต่ถ้าเกิดว่าตึกไหนที่ยังไม่มีนักลงทุนที่ต้องการจับจองตัวนี้เราก็ยังปล่อยเช่าแล้วก็เก็บค่าเช่าได้ตามปกติค่ะ ส่วนของตัวอพาร์ตเมนต์นะคะตอนนี้คือที่เรามองเราก็จะมองต่อยอดเป็นลักษณะของทาวน์โฮมหรือรวมไปถึง mini factory ซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะทำให้นักลงทุนค่ะหรือว่าเป็นคนที่ต้องการพักอาศัยต่างๆค่ะก็จะตอบโจทย์ตรงนั้นมากขึ้นด้วยค่ะ